ดีใจหลายพี่น้อง ประทับใจมากเลยแบบเมื่อวานแบบเป็นวันที่แบบ หายเหนื่อยอะแม่พี่น้องเฮ็ดงานมันมีเมื่อยคือจะหายเมื่อยเลยเพราะว่า มันภูมิใจตรงที่แบบ เรามาอยู่ที่นี่เนาะแบบมาเซาบ้านเซาซองพี่น้องแล้วพอไปอยู่มีอาณาจักรของตัวเองวุ้ยเลือด มีความภาคภูมิใจ แบบเอ๊ะ อย่างที่ข่อยบอกว่า
เราก็ซ้อม
อาณาจักรของเฮานั่นมันเป็นของไผของผู้ใดผู้หนึ่งพี่น้องมันเป็นของ FC และเป็นของ FC โตเกียว
ชื่ออีฟ
โอ้ย มีแฟนชื่ออีฟ ทำเบิ่งไงเด้อเอาหนาวเบิ่งไงเด้อแฟนน่ะนางใด เอาหนาวเบิ่งไงเด้อซื้อแฟนเธอน่ะ
เรามีเขาเราก็ต้องให้เกียรติเขา
เออ มีแฟนแล้วให้แก่แฟนงี้หรอ
เออ
เลิศเต็ม10ไปเลย อาร์ตี้แบบ ได้ใจมาก FC แบบชื่นชม FC ชื่นชมสู
อีก10 คนอยู่ไสเนาะหวานเนาะไรสด
เปิดตัวแล้วก็หากินยากแล้วมึง
เราก็ไปหากินสิแล้วก็ให้เกียรติเขาสิ
ไอ้เบาดูดีไม่ระดับนี้สกุลรุ่นชาติ
ไปเลี้ยงเลยหมด
ส่วนทางกับชีวิตจริง เสร็จแล้วผมทรงนี้รอคุณโกกีจ้ะ
ห่างมันยาวโหด
เดี๋ยวจะไปตัด
จงหลังไป
มึงเพดีเธอหรอกเบนเอ้ยมึงใช้ดีเท่ามึง กูบ่ดีทักอย่างคนชัว
บ่เคยว่าจะเทียวบ่เคยว่าบ่ดีเลย
มื้อไปตัดก็ไปเกาหลีนะมันถึงบทเลิศเด้
เออพรุ่งนี้ตัด
เออ
มือนี้ล่ะ
เออ
มือแรกสิมีดินเนอร์อยู่ดิ
ก็จะตัดที่อุดรไหมล่ะไปตัดอุดรไหมล่ะ
สิบรอ มันสิบ่ท่านบอกกับท่านบอ
หันตัดชั่วโมงเดียว
มา 2 ทุ่ม
นัดไว้นัดทางใดไว้ดี
ป่านนันหามแต่บอดนาตีมีเองเลยสันแมน ฉันมีแฟนโหลด มันจังเศร้าไป ขอจะสีมันเศร้าไปพี่น้องเมื่อว่าเขาที่ถ่ายรูปกูล้างมือก่อน
ๆสวัสดีครับ
มีแฟน ได้กี่เดือนแล้วครับ
มีแฟนอ๋อเป็น
ที่ปกปิดมา
บ่ได้ปกปิดจักเที่ยพี่น้องคอยเปิดเผยทุกอย่างนะครับผมยอมรับทุกอย่าง <laughs> อันโทรศัพท์มันเป็น ตรงเสียงไงก็จะโทรศัพท์ผู้เฒ่านี่ไหม
โอ้ยมันไปตั้งค่า
มันเฒ่าแล้วใช่หรอ
มันนี่เห็นอันคอมเมนต์ทีละสองขอความมึงบาทนี่
<laughs> อีหลีพี่น้อง น่ารักติดตามตลอดขอบคุณครับ มีเจลน้ำ
บอก สายตาก็ดี
เออ
ยังล่ะ
เลยเห็นหนังสือตัวใหญ่ก็มีนก
ตัวยังอีหลี
อีหลี
มันไปต้องไปเปลี่ยน
คือโทรศัพท์ผู้เฒ่าอีกแล้ว
เห็นว่าคอมเมนต์เห็นเดือนละสองอันหนึ่งบาทนี้
ได้พี่น้องเถาปะนี่ กระเป๋าขึ้นไปเลยที
ขึ้นแล้วครับเชี่ยวยังครับ
ตัดเลยก่อน
คอมเมนต์ได้คือละสองอาการแล้ว
สตาร์ทแล้ว
อยากไปเซ็ตผมให้บอสเรียกหันนี่เราได้ทำนี่แหละพี่น้องเขาเฮ็ดนะ เหตุผลที่ต้องมีสร้างเหตุผมเพราะว่า เหตุผมบ่เป็น เหตุไปอาแปะแม่ส่งอาแปะแม่ ผมส่งอาแปะ
ตรงนี้
เคยไปตัดต้นกันบอดอยู่ฟินแลนด์เนาะ
ไม่ส่งน้ำมันปังนะไม่มีใครทำได้นะ ไม่รอดนะบอกไว้ก่อนถ้าใครไม่มั่นนะไม่รอดนะ
พี่เปลี่ยนทำไมได้เปลี่ยน
บอลอดได้หนู
เปิดข้างเขา
กดคอมเมนต์กดไลค์ให้หน่อยจ้าโอ้พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็สนุกสนานกันอีหลี วันที่19ไปลบออกเลยนะอาจารย์ไปลบออกเลยนะเปลี่ยนไหมเนี่ย19เรามีคิว ลำซิ่ง
กลุ่ม
ครูจูนี่ บอกเป็นกลุ่มปิด
โอ้ย
เอาบแมนกลุ่มปิดบอกถือแล้ว
ผิด
เป็นกลุ่มปิดลำซิ่งวางสิ เอาบอกออกเลย ลำซิ่งโตเกียวลำซิ่ง เขียวเข้าไป คิวงานพี่น้อง เมื่อคืนเจอที่ร้านมาเน็ตบอบบี้น่ารักมากขอบคุณครับ แล้วก็23ลงไปเปิดวงครูจูนี่23นั่น เปิดวงครูจูนี่ เปิดวงครูจูนี่ ใช่ ได้ไหม ฝาก FC ตัวอย่างเด้อวันที่19นี้โตเกียว live streaming ตอนลำซิ่งโตเกียวลำซิ่ง
อันนี้ซ่อม
อันใด18บ่18ซ้อม
15 16นี่
ที่ว่าชั่วโมงเขาเจ้าเป็นอันนั้นบ่ต้องลงดอกไปหันละเขาหูแล้ว สวัสดีจ้าลูกบิ๊กว่าสัน หน้าตาอิ่มเอิบอิ่มเอิบตอนเช้าพี่น้องนอนอิ่ม กินแซ่บนอนหลับ กินหลับนอนแซ่บ ใส่เจลหวีผมเรียบเปิดเหม่งทรงอาแปะกำนันอบตชอบอายุน้อยๆเปลี่ยนทรงอื่นดีกว่า ทำอะไรทรงอะไรโอ้ย ไปทรงอยู่ตลอดแจคอยผมทรงอยู่ตลอดกาลนั่นเทียบกับผมแม่ละพี่น้อง วันหนึ่งก็มีหลายทรงเดือนหนึ่งก็มีหลายแบบบ้าง อย่าให้ดีคักหลายมันจะเป็นปอบ มันจะเป็นเทวดา เด้พี่น้องมันดีพูดหลายนะ เจอกันที่ร้านเดอะซียูขอนแก่นดูดีมากๆค่ะน้ำแจ่วฮ้อนคุณนายก็อร่อยมากๆค่ะขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาอุดหนุนร้านแจ่วฮ้อนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เปิดแอร์กันพี่น้องฮ้อน เมื่อนี้สิไปเบิ้งคาเฟ่อุดร คาเฟ่อุดร ไปหาคุณย่าจานโอ้ไปอะไรหมองวันนี้ไปหลายหมองมาก ไปหลายมองมากนะครับ13ไลฟ์สด ดูฟรีไหมครับมหาสารคาม ดูฟรีนะครับน่าจะดูฟรีครับพี่น้องน่าจะดูฟรี 3,200 ท่านนี่กดไลค์กดแชร์ไป กดไลค์กดแชร์ยัง ดีใจหลายพี่น้อง ประทับใจมากเลยแบบเมื่อวานแบบเป็นวันที่แบบ หายเหนื่อยอะแม่พี่น้องเฮงานมันมีเมื่อยคือจะหายเมื่อยเลยเพราะว่า มันภูมิใจตรงที่แบบ เรามาอยู่ที่นี่เนาะแบบมาเซาบางเซาสว่างพี่น้องแล้วพอไปอยู่มีอาณาจักรของตัวเองอุ้ยเลือด มีความภาคภูมิใจ แบบเอ๊ะ อย่างที่ข่อยบอกว่า อาณาจักรของเฮานั่นมันเป็นของไผของผู้ใดผู้หนึ่งพี่น้องมันเป็นของ FC และเป็นของ FC โตเกียว แกบอกอะไรได้บอลสีหน้ามันก็แมนจิบนิดนึงเนี่ยบ่ อันนั้นมาจิบนิดนึงน้ำเนี่ย ตู้เย็นนะ จิบนึง
คือบอกกันแล้วว่า
แก้ข้อแห้ง
บอกกันนอนอยู่นี่
ของคุณภาพ
เออ
อะไรอ่ะ
หมู่เปลี่ยน
เมื่อคืนคุ้มมากๆรอบนี้คุ้มเพราะว่า129 บาท129 บาทแล้วกา ได้เบิ่ง2 มือ ได้ดู2 วัน อาณาจักรใหม่น่าอยู่ครับน่าอยู่มากคืออยู่ใกล้วัดอารามหลวงคืออยู่ใกล้พระใกล้เจ้าแม่ อยู่ใกล้พระใกล้เจ้า
ได้คุณลูกของโชคเกิด
คนจะจอย
ตรงนี้ล่ะ โอ้ย แล้วเมื่อวานนี้ก็เลยเอาสินแสมาดูสินแสมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นก็ว่าดีที่นี่อยู่แล้วดี เขาจะบอกเลยเขาบอกเลยว่าที่ที่ไปซื้อแบบ ร่มรื่นพี่น้องแดดลมร่มตกนี่แบบ คำมากนี่เป็นอายุ เมื่อวานสนุกมากของเราจนกามค่ะ ของเรา ใช่คือ อันนั้นมันแผ่นดินผืนนั้นนะคือเป็นของ FC โตเกียวมิวสิค ทุกบาททั่วต่างเพื่อนกะ อุดหนุนบัตรเขามาให้เฮาพวกเขามีหม่องอยู่หม่องเศร้าหลังจากที่แบบร่อนเล่พเนจรอยู่หม่องนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับพี่น้อง หลังจากที่ก็เล่พเนจรมาหลายเดือนแล้วก็มีลงหลักปักฐานที่ใหม่แต่ว่าใช้เวลาการสร้างค่อนข้างนานอยู่นะครับพี่น้องแต่ดีที่ดินมันถมแล้ว มันเป็นที่ดินของบ้านสิงห์มิวสิกเก่านุกปายนะตะกี้บ้านสิงห์มิวสิกนุกปายเพิ่นอยู่นั่นล่ะเพิ่นซื้อไว้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด ข่อยก็เลยจัดว่าเป็นของเจ้าของ
เอาเพลงอะไรมา
แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับผม
ต้องไป
ดูคลิปเด็กๆสนุกสนานมากค่ะเต็มที่สุดๆขอบคุณครับ
คือสองอย่าง
ส่งกำลังใจให้อัน
คือของเล็กกับขาย
ทางภาคเหนือเด้อน้ำท่วมคักท่วมแน่ ท่วมคักท่วมแน่ขันข่อยบ้านข่อยไปซอยอยู่พี่น้องเอ้ย
ไงผม
จะเป็นงดคักงดแน่น้ำงดน้ำ มึงเคยตรวจสุขภาพแล้วที
เออ
ตรวจเด้อ
น้ำพอ
พอเด้อตรวจเลือดเข้าไปเนาะ บ๊ายบายนาทีบ๊ายบายกลับบ้านเก่าแล้วนะบ๊ายบาย
ไม่ผ่าน เขาเป็นคนดีเขาไม่ผ่าน
บ่กะสิบ่กลัวกันบ่
บอปัว ไปส่งกลับบ้านอุดรทันที
ตัวเราเวทที่ก็คุย
อยากให้ไปดูช่องต่อ Hairs Barber Shop เขาตัดผมหล่อเท่ทุกทรงเลยขอบคุณครับเราไปดูนะครับ
เสียงกัน
เบยวันนี้คือหล่อแท้สัน เมื่อนี้เป็นชุดแบบชุดเซ็ต ชุดเซ็ต ชุดเซ็ตไปหาหมอ
ถ้ามือคนมีหลายคนมีหลายว่ะ
หลายงานฟรี งานฟรีคนหลายอยู่แล้วแต่หนู
ถ้าเราไม่ได้ วันนั้นเคยไปเทียเลย
ไปหาหมอกับ ไปหลายคนอยู่พี่น้อง น้องเบนก็ไปด้วยไปเก็บภาพ รีวิวแม็กซ์ลัน แม็กซ์ลันเป็นคนที่หล่อ แต่เวลาเจอปลาไหลเราจะแตกสาวนิดหนึ่ง เจอปลาไหลว่าอันนี้แตกสาวแลนลมลงขี้ตุ่มพี่น้องเอ้ย หักสลายไอแตกสาวชอบบอสมากค่ะติดตามมาตั้งแต่อยู่ประเทศฟินแลนด์แล้วค่ะขอบคุณครับวันนี้มีงานอะไรบ้างคะวันนี้ไม่มีงานเลยวันนี้ มีหมอนัดจ้าหมอนัดตรวจสุขภาพ ทำบัตร SCB บัตรเครดิตนั่นแหละพี่น้องเขาเลยไปตรวจ เฮ็ดบัตร SCB เพื่อเลยไปตรวจครบวงจร อันดับแรกเลยเจอโรคแรกเลยโรคประสาท บอดนวดไปน้ำวาจาบอดนวดไปหลวงพ่อเจริญพี่น้องไปบ่ายหลวงพ่อเจริญมือนี่ รอชมพรุ่งนี้จ้า N and B N and B N B Big
วิ่งโน้ต
โน้ต
พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้พี่น้องก็ไปเหรอ
ไปเหมือนกันเราไปเราโทรหาผม
อ๋อ
มีเฟรมเชิญ
อ๋อ โอเค บอกกูคิดว่าบอสพอมาเด้อลงกลุ่มเนี่ย บอสอยากตรวจบอสอยากกินน้ำแล้วหิวน้ำข้อแห้งนี่
กินไหมกินข้าวที่ตัวแล้ว
กูตัวกูจะกินแมงเบิดองค์หนึ่งผุนน้ำกูหิวน้ำแห้งเลย เสียงกับบะมี่บ่ได้กินน้ำข้อแห้ง ผู้ใหญ่บ้านช่วยน้องผู้กันหน่อย น้องผู้กันใช่น้องที่ว่าเป็นน้องผู้ชายไหม ที่ออกกรมของกระแสใช่ไหม ที่น้อง
ยิ่งเลย
มีแฟนมีอะไรใช่ไหม
มีแฟนหรือยังแต่งงานยัง
เออ
ที่ว่าเขาตัว
ใช่ไหม
ครับ
ฉันเบื่อฉันเคลียร์อยู่สาวๆซื้อตรวจอยู่ กับน้องเสียงดีป่ะสัน บอกน้องเขาเรียนอยู่นี่มาที่หลัง น้องเป็นคนบ้านไหนน้องผู้กันเป็นคนบ้านไหน
ยังไม่รู้เลย
ว่างๆพาลูกๆเขาไปกราบในวัดเด้อจ้าวัดสวยมากข้างในคุณครูชอบการจัดกิจกรรมเด็กๆ
เอาบ่รับสายทุกติเลย
<coughs> อ่อนบ่ล่ะ
บัว
เอา เบื่อนอนที
ก็กีไปตรวจนะเพื่อน ถ้าได้ไปตรวจบ่
ก็ทำโอเคเฮ็ดไปเพิ่นบอก
จากมันไปทำอยู่เยอะล่ะ ไลฟ์กี่โมงคะคืนนี้
ก็9:30
ประมาณ 2 ทุ่มครับ หนูน้ำ ตรวจเลือดได้สิพี่น้องเอ้ย มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไม่เบากับแฟนเก่า เอา ไม่มีบอกสิ
เอ๊ะเออไม่ใช่ครับว่า
เอาเลย
คือสิบ่มีไผอยากให้แฟนไป
แฟน
เว้ากับแฟนเก่า
โอ้ เมีย เมื่อไหร่จะไปคาเฟ่อุ้ยคาเฟ่แบบตื่นเต้นมากแบบสวยมากตอนนี้แบบ
เอาบ่แม่นใกล้สิแล้วหรอเฮาไปนอน
เว้ยเขาบิวอินแล้วหนู เมื่อวานอบอุ่นมาก เหมือนคนอยู่ในครอบครัวใหญ่ รักใคร่กลมเกลียวอุ้ยขอ คือสิ่งที่เห็นเมื่อวานนี่คือเด็กน้อยรักกัน เล่นกิจกรรมด้วยกันนั่นนี่นู่นกอดกันเลือด ตามแผนที่ฉันวางไว้เลย <laughs> มันอาจโจทย์วางแผนพี่น้องมาขึ้นนี่ เมื่อวานนี้บอบบี้วางแผนไว้บักได้ติ๊บปีเพแม่มึงจะเปิดเท่าไหร่สุกุยัง ดื่มได้ค่ะแต่จีบเอาใช่ครับจีบไปแล้วครับ EP 2รถสีเหลืองเอาน้องมาติดตามมาเด้อจ้า ได้ครับ แต่ว่ามันต้องตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะ ตรวจสุขภาพครบวงจรตรวจเลือดสามารถทานน้ำเปล่าได้ค่ะแต่ต้องงดกาแฟ งดหมากฝรั่งงดแอลกอฮอล์ออกกำลังกาย งดอยู่จ้า เมื่อคืนนี่เที่ยงคืนมากินอย่างเลย
เตะ ไม่เพื่อพัดลม
บอสไม่อยู่ผมไม่อยู่13ผมอยู่14 15 16ไปตั้งประเทศครับ ไปเสื้อไผ่พี่น้องชุดใหญ่เพื่อกับพิบกลับมาจำแขวได้เด้อ กลับมาจำบอบบี้ให้ได้นะ บอบบี้ไป3 วันไปต่างประเทศ3 วัน ไปกับโกกีและอุ้ยอ้าย ไลฟ์ช่องทางไหนครับวันนี้ต่อครับ มือแรกต่อ ต่อเตอ นั่งก่อน ให้ไปกินอย่างเขาตรวจเลยเขาไปกินอย่างแล้วเขาไปหากินอย่างสูง
ไก่หมุน
เออกินดี
ว่าแซ่บเลย
มันอยู่โรง